អានេះព្រោះអុយនេះ ผักชี ผักชีลาว
ใช่ ผักชีซอ ผักชี ผักบุ้ง ผักกาดขาว กวางตุ้ง ไอ้พวกกวางตุ้งกันเหรอ อะ ไม่ ลอยละเนาะ มีอะไร ตัวสวน มีแต่กล้วย สวนก็มีแต่หญ้า ดงหญ้า ไม่มีอะไรหรอก
เผาเตอ
อ้วน โอ้ มือ คือเตอเอล อ้อยออด อ้อย อ้อยซีตลอด กินตลอด ให้กินน้ำ กินหญ้า เปลี่ยนวันละสองครั้ง ละมาลองกินดอก กลางคืนก็ให้กินฟาง กลางวันก็ให้กินหญ้า อาหารเสริมก็คือฟาง
อุ้ย อันนี้ตัวใหญ่เลย อุ้ย อันนี้ถ้า อุ้ย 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 เจน อุ้ย เดี๋ยวมันโดดออกมา <laughs> เออ หน้าตาดุเลย หน้าตาเอาเรื่องเลย
เดี๋ยวไปจุ่ม
นี่ทางนี้ good friend นี่ ฮัลโหล <laughs> ฮัลโหล เออ นี่ มีกระนอลนี่ให้จัดละออ มือ จัดละออเนี่ยเนาะ เออ เห็นไหม นี่ good friend จัดละออ กีคะแนน ไอ้อาขมาวนู้ ท่าทางจะ หน้าตาเอาเรื่องหรือว่า
หน้าตาเขาเอาเรื่องอยู่
เออ ทางนี้โอเคอยู่ ดี กี่มือพองนะ ถ่ายเขานี่เขามองกล้องด้วยนะ ว่าอีนี่มันทำอะไรไว้เนี่ย เนี่ยนะ จัดละออนะกี ฮัลโหล ฮะ
จัดละออ
ฮะ ฮัลโหล เอาเล่นด้วย
ใจดี
เอาจุ่ม អាខ្មៅនេះវាមិនដែងជួលទេយោ
ไหน
ดำๆ อ่ะ
เอ้า มันก็ไล่คนน่ะเนาะ
เออ เยอะ นี่ทางนี้ good friend จัดลากខ្មៅ
จัด
นี่ ไปไกลไม่ได้นะน่ะ
ไกลไม่ได้
เออ
ก็ใจดีเนี่ย สวย หน้าเขาสวย
ขายไหมเนี่ย
ขายทำไม ของเขา
ของใคร
ของตาเพชร
ไอ้ยะ เอาเหรอ ไอ้ยะ
ของตาเพชร
สวยนั่นเนี่ย
ขาของเขาก็ไม่สวยจะตาย
น่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อกิ่งฟ้า ใช่ไหม คนนี้ชื่อกิ่งฟ้าใช่ไหม เออ ของเขามีกี่ตัว
นู่น คนนู้นก็กิ่งฟ้านั่นน่ะ
อ๋อ มีสองตัวใช่ไหม โอ้โห กี่ปีเนี่ย
2 ปีแล้ว
เหรอ
ปี สวย หน้าเขาสวย
เดี๋ยวไอ้ดำไล่
เดี๋ยวไอ้ดำไล่
จูงดีๆ เด้อ
โหด ตัวนี้โหดเนาะ โหด โดนหัวไม่ได้หรอก ตัวเนี้ยโหด เขาว่าเล่น เอ้ย คนเดินใกล้ไม่ได้นะ เดินใส่เลยนะ เดินใส่เลยนะเนี่ย ไป ออก
ข้อร้าเจ้านี่
มันเยอะไง
ไอ้ดำเนี่ยนะ เออ จับดีๆ นะ
ไป
เดี๋ยวเอาไม่อยู่
มันเยอะไง
อ๋อ เออ สวยอะ โอ้โห ออกแล้วนางงาม โอเค ทำไม ไปเลย ไม่ต้องมองหรอก ไป อยู่อะ เออ
มาทางนี้ ไปทำไมทางนี้
ไปทางโน้น โน้น ไป ไม่ต้องมองเลย ไปโน้น ไปโน้นเลยไป โอ้ย ชอบยายทินเลยสิท่า อ๋อ เตอร์เน่ ฮัลโหล โอ้ย จุ่ม ไม่ไป
เมา อยู่ใกล้เขาอะ
อ๋อ เตอ คอนกิ่งฟ้าเมียนหมานปีร
นี่ไงกิ่งฟ้า
เหรอ โอเค กิ่งฟ้า ออกมาเลย กิ่งฟ้า โอ้ ល្អเตอ เออ
ของกิ่งฟ้า
แล้วยายเจนเหลือกี่ตัว สองตัวแค่